สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Vanguards เช่นเคยนะครับ เป็นไงบ้างอัปเดต 3 สนุกกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมโคตรสนุกบอกเลยว่าการเล่นประตู tier 10 ผมตั้งแต่พอไปค้นพบวิธีการผ่านประตู tier 10 ของอัปเดตนี้มาปุ๊บด้วยตัวคนเดียวได้แล้วคือแบบว่าสนุกกับ patch นี้มาก แต่วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคแล้วก็ประสบการณ์ในการไต่ portal ไม่ใช่ portal สิเทคนิคการไต่หอ หรือใน Vanguard จะเรียกว่า Worldlines นะครับ นี่ประมาณนี้ผมเล่นไปทั้งหมด 8 ชั้นนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าส่วนตัวนะ สนุกมากชอบเข้าใจง่ายเล่นง่าย มันเป็นกิมมิคที่ผมชอบเผื่อมีน้องคนนั้นมาดูอยู่ คือมีเม้นต์หนึ่งถามว่าด่าน 3 ผ่านยังไงใช่ไหมครับ มันจะมีวิธีการผ่านวิธีการเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ กดดูได้นะครับนี่ตรงเขียวๆเนี่ยเหมือนด่าน 3ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะให้เล่นแค่เผ่า Unbound หรือว่าเผ่า Passion ตอนนี้มันย้อนกลับไปดูไม่ได้ละผมก็จำไม่แม่น เวลาเราจะดูเผ่า ผมติดเรียกว่าเผ่าแล้วอะเอาเรียกเป็นธาตุแล้วกันเข้าใจง่ายเนี่ยครับแต่ละตัวมันก็จะมีธาตุตรงมุมขวานี่เห็นไหมนี่ครับเผ่า Unbound ก็จะเป็นสัญลักษณ์แดงๆอย่างนี้เราเช็คที่ Element ได้นี่ Unbound ตอนนี้ผมเล่นเยอะจนจำได้หมดแล้วว่าสัญลักษณ์นี้เป็นอะไรสีนี้เป็นอะไรคนที่ติดด่าน 3 ก็ไปหา พวกเผ่า Unbound หรือเผ่า Passion นะครับ Passion ก็คือสีชมพูนะ เพราะว่ามันจะตั้งได้แค่ 2 ธาตุนั้น เนี่ยครับนารูโตะก็ได้นะนารูโตะน่าจะหาง่ายสุดเนาะในเผ่า Unbound แต่วันนี้ผมจะมาลองเล่นด่าน 9 และด่าน 10 ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมตกใจมากผมผ่านด่าน 5 ผมได้ของรางวัลเป็นทอง 50,000 ครับ ซึ่งผมอยากรู้ว่าด่าน 10 เนี่ย มันจะได้อะไร ในทุกๆ 5 ชั้นเนี่ยมันจะได้อะไร ผมได้ยินแว่วๆมาว่าชั้น 50 เนี่ยมันเหมือนมันจะได้ตัวละครด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามไต่เรื่อยๆนะครับ อาจจะวันละ 5 ชั้น 10 ชั้น 12 ชั้นอะไรเงี้ย ไต่ไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเท่าที่ผมจะไหว แต่วันหนึ่งก็กะไว้น่าจะวันละ 10 ชั้นแหละที่แน่นอนนะผมใช้เวลาสัก 5 วันผมก็ผ่าน 5 เอ็ดละทีครับกดเริ่มชั้น 9 กันเลย โอเคครับเข้ามาอยู่กันด้านในแล้วนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่า patch นี้นะครับ คนส่วนใหญ่น่าจะไป อยู่กันที่ portal อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าใครเบื่อ portal นะครับ มาเล่นไต่หอได้นะสนุกมากครับ เพลิน มัน feel เดียวกับพารากอนเลยแต่เป็นพารากอนที่ผมคิดว่าให้ของเยอะกว่าง่ายกว่า มาดูกันนะครับ วิธีการเล่นนะครับ กด State Info นะ เทคนิคมันก็จะมีบอกตรงนี้นะคลิกเข้าไปดูเห็นไหม Unbound and Passion นะครับ บวก damage 50% ถึง 130% วางได้แค่เผ่า Unbound แล้วก็เผ่า Passion Only Unbound Unit ก็คือเล่นได้แค่เผ่า Unbound ทำยังไงครับ ก็กด Restart ครับ เราเปลี่ยน line up ได้ เราก็เลือกเลยเดี๋ยวผมเอาวาเลนไทน์ออกก็ได้แล้วผมจะใส่เป็นนารูโตะแล้วกัน Unbound น่าจะหาง่ายสุดละเดี๋ยวผมเล่นให้ดู ก็กดสตาร์ทไปครับ มันจะยกเว้นตัวเงินนะ ตัวฟาร์มตังอะไรเงี้ยมันจะตั้งได้ แต่ตัว unit ที่ทำ damage ตั้งไม่ได้ ช่วงแรกก็ฟาร์มตัง ตั้งตัวตังเรื่อยๆนะ ขออนุญาตปรับภาพทุกอย่างต่ำสุดเลยนะ เพราะว่าผมชอบ FPS เยอะๆ มันลื่นดิ ประมาณนี้ เห็นไหม เราก็จะตั้งได้ แล้วนารูโตะวงเริ่มต้นก็ใหญ่ด้วย เล่นง่ายเลย ผมว่านารูโตะน่าจะเป็นตัวที่หาง่ายสุดใน Unbound ละที่จริงตัวเงิน regen ไม่ต้องอัพนะผมเอามาตั้ง อัปเกรดสูตรมันก็ให้ตังค์ผมเยอะอยู่ ไม่เป็นไรชิวๆ เห็นไหมครับ ผ่านง่ายๆ ประมาณนี้ ก็อัพได้เลย เอาจริงนารูโตะอัพแค่ขั้นแรกพอนะสำหรับผมนะ ตัวมันเก่งอยู่แล้วนะ อัพแค่4ขั้นเนี่ย อย่าให้มันหลุดท่าแรกไป ชิวๆละ เราใครที่ยังไม่ดูคลิปรีวิวตัวนี้ก็ไปดูได้นะ ผมเคยทำไว้ โอ้โห ยอดวิวถล่มทลาย แต่เงินเราเหลือเราก็อัพได้อะชิวๆ ไงเราก็ผ่านอยู่แล้ว ระหว่างนี้ก็พับจอฟังเพลงดูหนังอะไรเพลินๆไปครับ เพราะมันง่ายอยู่แล้ว มันได้ damage จาก buff ตรงนี้ด้วยเห็นไหม ตัวละครเราก็จะ ถึงแม้ไม่ได้ปั้นสุด ก็เก่งได้ ซึ่ง ID ผมมันดีอย่างคือผมเลือกใช้ตัวอะไรก็ได้ ไม่มีปัญหาไม่ติดเรื่องธาตุอะไรเลย เพราะว่าผมปั้นทุกตัว ผมหยิบมาใช้ได้ทุกตัวเลย เพราะผม EVO ทุกตัวละ อาจจะได้เปรียบคนอื่นหน่อย แต่ผมก็เพิ่งมาเล่นนะ เพิ่งมาเล่นได้เมื่อวาน แต่ที่ไปเช็ค leaderboard ที่หนึ่งเขาไต่ไป ชั้นที่ 61 ละ ขยันมาก ส่วนอีเวนต์ของ UPDATE 3 Portal ก็ผมไม่รีบละ เรื่อยๆ เพราะว่าชิลแล้วครับ ผ่านแบบง่ายมาก โชคดีได้ trade ดีให้ตัวแบกด้วย แล้วก็ ดูเทคนิค เป็นเทคนิคที่ผมไม่ต้องไปสนใจ ธาตุอะไรเลย กลายเป็นว่าเล่นง่ายไม่เครียดเลย นี่ครับผ่านละ มา เดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นที่ 10 ว่าผ่านแล้วได้อะไรนะครับเนี่ยกด next เลย แล้วก็เล่นอย่างเงี้ยชิวๆ มันก็จะพาเราว้าไป ชิบูย่านะครับ แต่นี้ผมไม่ค่อยชอบมาฮิโตะเท่าไหร่ Stat Info ครับ เช็คได้เลยนี่ ธาตุ Holy ครับ กับ Cosmic Holy ก็คือสีเหลือง Cosmic ก็คือธาตุที่เป็นม่วงๆ ของโกโจนะครับ ก็จะบวก damage เนี่ยถ้าเราวาง Curse Unbound เห็นไหม damage ก็จะลดลง แล้วก็จะได้ของแถมเป็นด้านหลังเนี่ยพวก speed การโจมตี damage อะไรก็แล้วแต่นานไป แต่ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะ restart แล้วก็เปลี่ยนเป็นเอาโกโจมาเล่นแล้วกัน โกโจได้เปรียบสุดละ ถ้าไม่มีโกโจก็เอาตัวอื่นก็ได้ที่เป็น Unbound เป็น cosmic อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ Unbound เดี๋ยว Holy Holy ก็เยอะแยะครับนี่เห็นไหมดีโอผมก็ได้ตัว Legend เอ้ยตัว mythic ก็มีเนี่ยตัวแพทเฟสก็เยอะครับ นี่ชาเฮอินก็ได้ ผมเอาชาเฮอินมาเล่นให้ดูไหมล่ะมาเอาชามาเล่นดีกว่า ชาน่าจะหาง่ายสุดสำหรับทุกคนละช่วงแรกก็เหมือนเดิมครับปั๊มตังค์แต่ทุกคนก็ไม่ต้องจะเล่นตามนี้ก็ได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าตัวไม่ตรงธาตุมาเล่นไหวก็เล่นได้ครับ วางเลยชิวๆไหวยาว แต่แค่บางทีมันจะมีเงื่อนไขที่วางได้เฉพาะท่านี้ท่านี้ อันนี้ก็ต้องลำบากหน่อยนะ มันแล้วแต่ด่านครับ แต่ถ้าคุณเล่นตามตรงที่มันบอกมันก็จะได้ damage พื้นฐานเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เล่นง่าย ผมมาวางเบจิต้าก่อนเอาไว้ตัดมอนหลุดเนี่ยมันก็เล่นได้แต่ว่าอย่าติด debuff แค่นั้นเองผมสแปมวางชาแล้วผมก็อัพตังยาวๆ ชิวๆครับทุกคนหาข้าวหาน้ำมานั่งกินดูอนิเมะดูหนัง โอ้แล้วของรางวัลผมบอกเลยคุ้มค่าเหนื่อยมาก wave 5ทุกคน ชั้นที่5ได้50,000ทองอ่ะ เยอะนะครับเล่น5ด่านได้50,000มัน โคตรมหาอภิ Vanguard เยอะเลยนะ เนี่ยผมไม่ชอบด่านนี้เพราะเนี่ยต้องมานั่งเดินหามาฮิโตะแล้วก็แต่ละด่านมันจะมีกิมมิคด่านไม่เหมือนกันด้วยนะเหมือน ผมไปเจอด่านนารูโตะมันจากพระอาทิตย์กลายเป็นพระจันทร์อะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบด่านด้วยมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆลองมาเล่นกันดูครับเดี๋ยวจะรู้เองนะว่ามันเพลินมากเลยโอเคเจอมาฮิโตะละก็ตีไป ตีปุ๊บ ไอ้หนอนนี้มันก็จะหายไปมันก็จะไม่ เสกมอนทางอื่นมานะถ้าเราไม่ตีมันก็จะเสกมอนทางอื่นมามันก็จะลำบากเรากันยาก หมอนี้ผมว่าผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้นะ เล่นได้อยู่แต่จะลำบากหาตัวละครเยอะหน่อยแต่ถ้าไม่ปั้นผมว่าก็เอาตัวมาเล่นได้นะชานี้ก็อัพแค่ Sword of Light ก็พอละ อัพแค่นี้พอเพราะมันตีหลายฮิต คือผมเล่นมันจนเข้าเส้นแล้วล่ะ <laughs> น่าจะเป็นแบบที่ผมเล่น เรื่อยๆแล้วล่ะจนเกมปิดแหละ ถ้ายังไม่มีแบบไหนที่ถูกใจมากกว่านี้นะ ผมว่า Vanguard นี่มัน สำหรับผมคือสุดๆละ ตายบอสเห็นไหม easy เดี๋ยวมาดูกันว่า wave 10ได้อะไร ชั้นที่10สิ5 reroll 5 reroll นะครับทุกคน เราเล่น daily ได้วันเท่าไหร่ได้วันละ2นะครับ อันนี้คุณเล่น วันละ5 wave อะตีซะวันละ5 wave วันแรกได้ 50,000 วันที่2ได้5 trade โอ้โห แสดงว่าทุกๆ5ชั้นมันจะได้ของอะไรที่มันเยอะมาก ชั้น15ผมว่าน่าจะมีอะไร เดี๋ยวผมไปไต่เรื่อยๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันถึงตรงนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ